สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อเห็นบ่พี่น้องงามๆนี่พี่น้องจื่อบ่น้อว่าแม่นอยู่ซี่ใด อันนี้จะแม่นเมืองเฟืองเด้อพี่น้อง หาดดอนกลางที่เมืองเฟืองใต้น้ำลีกพี่น้องเอ่ยงามงามคำล่าก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาลิ้นมาเที่ยวเนาะพี่น้อง พอดีมาก็มีมีเพื่อนเรือเซียวเนาะพี่น้องเนาะตามภาษาบ้านคำล่าเอิ้นกันว่าพ่อเซียวแม่เซียวหั้นนะ เพิ่นก็บ่รอซาได้พี่น้องมาห้าเทื่อเดียวเพิ่นก็จัดให้ว่าโอ้ยไปเบิ่ง ไปเบิ่งความสวยงามของแม่น้ำลีกก่อนเพิ่นว่า พอว่ามาลงเหือขี่เหือ ลองสายน้ำลีกพี่น้องเอ้ยความงามบ่ให้ว่าเห็นบ่พี่น้อง ซ่องฟาก แคมน้ำนะเพิ่นก็จะมีบอนให้นางลิ้นนางเคียวเนาะ บอนนี่แหละเป็นจุดที่ว่าแขกต่างดาวเท้าต่างแดนบางดาผู้ที่มาเที่ยวมาลิ้นก็จะ บ่พลาดพี่น้องต้องมาเก็บภาพอยู่ที่นี้ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกเนาะ บางคนก็จะมาเซาเพิ่นเอิ้นว่าจังได้เนาะอันน่ะบังกะโลน่ะเนาะบังกะโลอยู่ตามแคมน้ำเป็นห้องเป็นห้องไว้เด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จัดไว้ให้บริการลูกค้าผู้ใด ผู้ใดจะมาเที่ยวนี่ต้องได้จองก่อนได้พี่น้องถ้าบ่จองนี่ก็จะบ่ได้ได้เพราะว่า อ่าคำล่ามาคำล่าก็คิดว่าสินอนอยู่ แคมน้ำนี่แหละแต่ว่าบ่ได้นอนพี่น้องเต็มก่อนเนาะ บอนที่ว่าบอนได้ที่ว่าเป็น เป็นวิวหรือว่าบอนงามๆนะจะเต็มพี่น้องจะบ่จะบ่ได้ถ้าว่าพี่ๆเพื่อนๆถ้าจะมาเที่ยวเมืองลาวหรือว่ามาเที่ยววังเวียงก็อย่าลืม หรือว่าเมืองเฟืองเนาะพี่น้องก็อย่าลืมแวะเข้ามาเมืองเฟืองได้เมืองเฟืองก็เป็นบ่อน ท่องเที่ยว ที่ว่ามีความสวยสดงดงามทางด้านธรรมชาติแล้วก็ภูผาป่าไม้พี่น้องโดยเฉพาะก็เป็นสายน้ำลีก ซ่องซ่องฟักฟังสายน้ำลีกเพิ่นก็จะมีบอนให้ลิ้นให้กินให้เที่ยว มาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ พาสู่พาแฟนพาครอบพาครัวถ้าเพื่อนๆพี่ๆผู้ใดมีโอกาสได้มาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องมาแวะลิ้นแวะเที่ยวกันที่ หาดดอนกลางเมืองเฟืองแข้งเวียงจันทน์พี่น้อง ถ้าว่าขี่รถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์มาเขาก็จะมาลงโพนโฮงหรือว่าลงวังเวียงเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็จะได้ขี่รถตู้เข้ามาห้าเมืองเฟืองก็บ่ดนดอกพี่น้อง คำลาก็เข้ามานี่ประมาณอ่าชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดแล้วพี่น้องเพราะว่าเส้นทางก็จะดีดีพี่น้อง ทางก็สะดวกสบายนะพอมาฮอดบอนลิ้นบอนเที่ยวก็โอ้ยหายเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ แต่ละทานแต่ละบ้านเพิ่นก็พาครอบพาครัวมาเอาเอาอิงตามเงื่อนไขเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากนั่งเรือก็ได้หรือว่าอยากนั่งตามแคมหาด เพิ่นเอิ้นว่าหาดดอนกลางนะเขาก็จะนั่งกินข้าวหรือว่าอูลมกับหมู่กับคู่ ตามหาดอันน่ะ หาดทรายหรือว่าหาดน้ำพุ่นน่ะพี่น้องเนาะบ้านคำลาจะเอิ้นว่าหาดเนาะ ก็จะเป็นน้ำตื้นๆน้ำตื้นๆแล้วเราก็ เอาเพิ่นก็จะวางโต๊ะวางตังมันยังให้เราเลือกนั่งเลือกลิ้นได้พี่น้องเอ้ย มักบ่ได้ก็เลือกตามใจเนาะ แต่ว่าคำลากับหมู่ก็ พอดีได้มาก็เพิ่นก็ให้มานั่งเรือพี่น้องนั่งเรือก็บ่ดนเนาะพี่น้องคำลากับหมู่ก็อ่าขี้ยานเด้เนาะปกติก็บ่ค่อยเป็นคนบ้านคำลาบ่ค่อยมีน้ำเด้เนาะก็ก็ขี้ยานเพิ่นว่าสิให้นั่งสองชั่วโมงพี่น้องแต่ว่าบ่นั่ง <laughs> ว่าบ่บ่เอาชั่วโมงครึ่งพอแล้วแต่ว่าเจ้าของเรือเพิ่นก็ดีใจใจดีพร้อมได้พี่น้อง เพิ่นก็ไล่เอาอ่าเงินนำแต่ชั่วโมงเดียวเนาะครึ่งชั่วโมงเพิ่นว่าโอ้ยแถมให้เพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าดีใจที่ว่าไทหลวงพระบางมาเลาะมาเที่ยวก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องสี่ ห้า หก เจ็ดคนเนาะก็มีการเกี่ยมข้าวปลาอาหารมักอันใดก็กะเกี่ยมไปเด้อพี่น้องถ้าว่าเราไปซื้ออยู่ที่ อ่าบ่อนเขาเจ้าขายนะก็จะราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ถ้าเราเกี่ยมไปก็จะเป็นการประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ อันใดก็ ก็บ่ดีเท่าเราเกี่ยมไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอาสิ่งที่ว่าเราสามารถเอาไปได้หั้นแหละ เจ้าของเฮือนี่ก็ใจดีเพิ่นว่านะ คำลาก็เอาให้เพิ่นซ่องป่องพุ่นเด้ซ่องป่องสามป่องพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นพาเที่ยวเด้พี่น้อง อ่าได้ยินแต่เพิ่นว่าดอกว่าหาดดอนกลางหาดดอนกลางเมืองเฟืองก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาลิ้นมาเที่ยวพี่น้อง มากะส้มคาแท้ๆได้เห็นบ่พี่น้องธรรมศาสตร์ป่าไม้โอ้ยเพิ่นก็อนุรักษ์รักษาไว้ ให้เบิ่งให้ชมแม่นบ่ ภูเขาสายน้ำความอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเอ้ย คำลายังว่า ขนาดว่าคำลาเองเป็นคนที่ว่าอยู่ชนบทเนาะไปไสก็เห็นอยู่แล้วเรื่องป่าไม้ หรือว่าอันภูเขานะแต่ว่ามาเจอที่หาดดอนกลางเมืองเฟืองนี่ก็โอ้ยหลงใหลในความงามในความร่มรื่นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละก็บ่แปลกเลยเนาะที่ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่ว่าดึงดูดแขกต่างดาวชาวต่างเมืองให้มาลิ้นมาเที่ยวนะพี่น้องเห็นบ่งามงามคำลาก็ถ่ายถ่ายช้าๆเด้เพราะว่าเหือเพิ่นก็นิ่งๆได้นั่งเหือไปเหือเพิ่นก็บ่ได้แล่นไวพี่น้องเพิ่นก็ค่อยแล่นไปแต่ว่าก็พอดีได้ภาพงามๆมาฝากมาตอนพี่น้องเนาะ ความจริงคำลาก็พากใส่ได้แล้วแต่ว่าก็จะเพิ่นจะเปิดเพลงเด้ๆเนาะก็ตามภาษาเพิ่นนี่แหละเพิ่นนี่ก็ อันน่ะพอได้ที่เพิ่นก็โอ้ยขยับขยื่น ตบมือตบอ่า <laughs> ตบหันตบนี้ไปซะแล้วพี่น้องเห็นบ่ อันนี้เพิ่นจะเอิ้นบาจังใดก็บังกะโลเนาะเห็นบ่ เพิ่นก็มาจองเป็นห้องเป็นห้องแล้วก็นั่งซุ้มกับครอบกับครัวพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พระเจ้าก็ยกมือใส่เอิ้นใส่ได้พี่น้อง เพิ่นก็อันน่ะ เอิ้นว่าจังได๋ก็เอิ้นทักทายกันนะนะเขาเจ้าเห็นเฮาขี่เหือกายไปเขาเจ้าก็เบิ่งว่าโอ๊ยมาแต่ไสน้อประมาณนั้นนะเขาเจ้าก็นั่งนั่งเป็นครอบเป็นครัวหั่นแหละเนาะบางคนก็พาพ่อพาแม่มาเที่ยว บางคนก็พาลูกพาเต้ามาเที่ยวบางคนก็พาสู้พาแฟนมาเที่ยวประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีช่วงคำล่ามาก็จะเป็นวันอ่าวันที่แปดเดือนสามพี่น้อง คำล่ามานะแต่ว่า บ่ได้ตัดคลิปลงเนาะถ้าก็ได้ตัดนี่จึงได้เอามาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำว่า ความสวยงามของเมืองเฟืองหาดดอนกลางเมืองเฟืองเป็นจังไดพี่น้อง สายน้ำก็เย็นเย็นได้พี่น้องเอ้ย ทั้งเย็นทั้งใสแม้พี่น้อง คำลาก็บ่เคยเห็นว่าน้ำสิงามปานนี้จักเทื่อ ตื่นเช้ามาก็เพิ่นก็จะมีอ่าตักบาตรเด้พี่น้องครูบาเพิ่นก็จะพายเหือมาเนาะถ้าถ้าว่าเฮาไปเที่ยวถ้าเฮาอยากตักบาตรเฮาต้องได้สั่งก่อนได้พี่น้องเอ้ยเป็นเป็นข้าวนมเป็นข้าวเหนียวหั้นนะเฮาต้องได้อันนะสั่งให้เขาเจ้าเอามาให้แต่ว่าคำลาไปนี่คำลาก็บ่ได้ใส่บาตรซ้ำพอเนาะพี่น้องเอ้ยคำลาก็ยังเสียใจอยู่ได้ว่าอืม มาทั้งทีก็บ่ได้ตักบาตรซ้ำเพราะว่าเฮาบ่ได้สั่งเขาเจ้าไว้เด้เนาะเขาเจ้าจะบ่มีค่ายคืออยู่ที่ นครหลวงพระบางได้พี่น้องอยู่หลวงพระบางนี่เขาเจ้าจะจะมีค่ายให้เนาะมาฮอแล้วก็ไปซื้อเอาอยากอยากเอาแบบได้ก็ซื้อเอาได้หั้นนะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นต้องได้สั่งไว้ก่อนออเดอร์ไว้ก่อนนะแล้วเพิ่นก็จะห้างห้ากะเกียมมาให้เฮาเพิ่นก็ว่าประมาณนั้นแหละพี่น้องคำลาก็ยังโอ้ยเสียดายอยู่มามาเมืองเฟืองทั้งที่บ่ได้ตักบาตรในอันแคมน้ำหั้นน่ะเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังหวังว่าโอกาสหน้าได้มาก็จะมีการวางแผนที่ดีกว่านี้เนาะ เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นก็โอ้ยรับตอนเต็มที่เพิ่นก็ลืมเพิ่นว่าเพิ่นลืมบอกเพิ่นว่านี่เนาะ ลืมบอกก็เสี่ยวไม่เสี่ยวว่าต้องอีตักบาตรต้องได้เกี่ยมต้องได้สั่งไว้ก่อนหั้นนะก็บ่เป็นหยังเห็นบ่พี่น้องคำลาว่างามคักงามแน่งามแท้งามว่างามปะลำปะเลือแท้ๆได้พี่น้อง นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่า มีความสวยสดงดงาม งามภูผาป่าไม้งามธรรมชาติแท้ๆได้พี่น้องเห็นบ่ เลี้ยวไปพอดีมือที่คำลาไปก็อากาศเป็นใจหั้นน่ะเนาะบ่แดดหลายนะพี่น้องพอดีถ่ายภาพออกมาก็งามงามเลย ก็จะอ่าพอดีจังได้ก็ พอดี พอดีเฮ็ดให้ได้ได้ภาพชัดเจนหั้นน่ะเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่ถ้าว่าแดดนี่ก็จะบ่งามแบบนี้เลยพี่น้องอันนี้ฟ้าพอดีฟ้าบดพี่น้องเอ้ยก็เลยก็เลยว่าได้ภาพงามๆมาฝากมาตอนพี่น้องแบบนี้แหละ เห็นบ่พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านผู้ใดได้มาหลวงพระบาง ได้มาเมืองลาวเนาะก็อย่าลืมมาเที่ยวหลวงพระบางเด้แล้วก็ไปห้าวังเวียงเด้เนาะแล้วก็ไปที่เมืองเฟืองพี่น้องสามจุดนี่แหละที่ว่า ทุกคนมาเราต้องได้แวะนะเนาะถ้าว่าไปวังเวียงแล้วก็เลยไปเมืองเฟืองเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวส่วนหลายนี่มานี่ก็จะมาลงที่หลวงพระบาง ลงหลวงพระบางแล้ว จุดต่อไปก็จะแม่นวังเวียง แล้วก็ต่อจากวังเวียงไปก็จะแม่นเมืองเฟืองพี่น้องเมืองเฟืองก็ถือว่าเป็น ดินแดนที่ว่า มีมีหลายบ่อนท่องเที่ยวได้พี่น้องนอกจากที่ว่า หาดดอนกลางเราก็จะมีผ้าทอนอคำแล้วก็มีอ่างน้ำตรงมีอ่ามีเขื่อนน้ำลีกพี่น้องก็สายน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีวัดเนาะมีวัดอ่า คำลาจะเอิ้นว่าวัดอันวัดโนนหินแห่นะพี่น้อง แต่ว่า อันน่ะชื่อหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นว่าวัดสินไสนารามนี่แหละพี่น้องถ้าคำลาจำบ่ผิดก็ได้แต่ว่าคำลาก็เคยไปเทื่อนึงแล้วเนาะวัดนั้นก็จะว่าโอ้ครูบาเพิ่นก็สร้างบ่งามเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างวัดสร้างวานะผู้ใดได้ไปนี่ก็สะออนในความงามมีพระพุทธเจ้าหลายๆเนาะเพิ่นก็ตั้งเพิ่นจะปั้นรูปพระพุทธเจ้านั่งเป็นแถวไว้แล้วก็มีหลายอย่างที่มีพญานาคเลยพี่น้องคำลาก็เคยไปเทื่อนึงแต่ก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอมาฝากมาตอนพี่น้อง อ่าคิดว่าว่างว่าโอกาสหน้าเนาะได้ไปก็จะเก็บภาพงามๆมาฝากมาตอนพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเห็นบ่พี่น้องขี่มายังบ่ทันได้ฮอดบ่อนที่อานา ที่ต้าวเหือจะได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ขนาดว่าชั่วโมงครึ่งเด้ ทมิดทมิดอ่าพอเซียวหันว่าสิเอาสองชั่วโมงแล้วคำลาว่าโอ้ยมันมันนานเกินไปนะเพราะว่าคำลาก็อยู่ อยู่โคกเด้เนาะขี่เหือก็ขี้ยานแด่พี่น้องก็เลยว่าโอ้ยเอาเอาชั่วโมงครึ่งพอแล้วเพิ่นว่าพอว่า ครบ ครบเวลานะแต่ว่าพอมาจ่ายเงินเพิ่นก็เอานำแต่ชั่วโมงเดียวพี่น้องก็บ่แพงเนาะเพิ่นเอานำประมาณอ่า อันห้าแสนกีบเนาะห้าแสนกีบอ่าพวกคำลาก็บ่ได้จ่ายดอกจะเป็นพอเซียวเป็นผู้จ่ายให้พี่น้องเอ้ย บ่อนนอนก็ได้นอนบ่อนที่ว่าอะนะก็ยืนนอนอยู่แคมป์น้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้นอนอยู่บ่อนนี้พี่น้องก็จะได้นอนอยู่ตามอะนะ อัน จะมีบ่อนหนึ่งดอกจะเป็นแบบอ่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบบูฮานนะเขาเจ้าจะเอาเฟืองมากอบจะเอาดอกเหล้ามาใส่นะพี่น้องได้นอนอยู่บ่อนนั้นแหละแต่ว่าก็โอเคอยู่ได้บ่อนนอนเขาเจ้าก็โอ้เฮ็ดสวยสดงดงามสะอาดสะอ้านพี่น้อง ที่ว่ามาเที่ยวเมืองเฟืองอ่านะเทื่อนี้นี่บ่ ว่าจังได๋ก็บ่เสียบ่เสียลาหั่นน่ะเนาะคุ้มค่าสุดๆเลยพี่น้อง เบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยความงามบ่ให้ว่า พอดีทุ่งก็สะบัดเข้ากับอ่าภาพธรรมศาสตร์แบบนี้นะโอ้ยเป็นการเป็นการอ่าสื่อสารให้ชาวโลกได้ฮู้ว่าโอ้ยอันนี้แม่นประเทศลาวเด้อเนาะพอดีได้ทุ่งลาวเดี๋ยวนี้ประเทศลาว <laughs> เห็นบ่พี่น้อง อันเพิ่นเพิ่นอันดื่มไล่เพิ่นก็จะเข้าห้องน้ำ <laughs> เพราะว่าอยู่ในเหือเพิ่นบ่ให้มีเด้เนาะเห็นบ่เออคำลาจะพักอยู่แค่นี้แหละพี่น้องพักอยู่แค่นี้เนาะ จะบ่ได้อ่าจะบ่ได้อยู่บ่อนอ่านะโซนสีขาวๆนะจะบ่ได้อยู่พุ่นเพราะว่าก็เฮาบ่ได้จองเนาะเพิ่นว่าถ้าเฮาบ่ได้จองเราก็จะบ่ได้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นจองจองเต็มหมดแล้วเพิ่นว่าซั่นเนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้ก็เป็นคลิปท่องเที่ยวเมืองเฟืองเด้อพี่น้องหาดดอนกลางใต้น้ำลีกขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คำล่าด้วยเด้อก็ให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆกันหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห่งยอดไลค์ยอดวิวทะลุหมื่นทะลุแสนทะลุล้านฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำล่าได้เด้อ.